โรคตับแข็งหรือ liver cirrhosis เป็นภาวะของโรคตับเรื้อรังขั้นสุดท้ายซึ่งเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของตับ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C การดื่มแอลกอฮอล์หรือจากภูมิคุ้มกันตนเอง หรือจากโรคพันธุกรรมเช่นโรค Wilson disease ภาวะเหล็กเกิน หรือเกิดจากที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด โรคตับแข็งทำให้เกิดการสูญเสียเนื้อตับ และยังทำให้โครงสร้างของตับเปลี่ยนแปลงหรือการเกิดผังผืดของตับสะสมในปริมาณมากขึ้น จนเป็นสาเหตุให้การทำงานของตับนั้นลดลงจนเกิดอาการของโรคและภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา รวมทั้งการเกิดภาวะตับล้มเหลว acute on chronic liver failure หรือแม้กระทั่งมะเร็งตับ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตของผู้ป่วยครับ เราสามารถแบ่งโรคตับแข็งได้เป็น 2 ระยะ คือระยะที่ 1 compensated cirrhosis เป็นระยะที่ร่างกายยังปรับตัวชดเชยการทำงานของตับที่ลดลงได้ทำให้ไม่มีอาการของโรคเด่นชัด แต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยมีอัตราการเสียชีวิตที่มากกว่าคนทั่วไปถึง 5 เท่า ระยะที่ 2 โรคตับแข็งระยะสุดท้ายหรือ decompensated cirrhosis อันเป็นระยะที่การทำงานของตับลดลงมากทำให้เกิดอาการของโรคชัดเจน และมีภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาตามลำดับ ระยะนี้จะมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าคนทั่วไปถึง 10 เท่านะครับ การรักษาโรคตับแข็งมีจุดมุ่งหมายเพื่อชะลอการลุกลามของโรคและลดภาวะแทรกซ้อนของโรค สิ่งสำคัญในการรักษาคือการค้นหาสาเหตุ และหยุดสาเหตุที่ตรวจพบ ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาต้านไวรัสตับอักเสบในกรณีที่เป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือ C การหยุดดื่มแอลกอฮอล์ในผู้ป่วยที่ดื่มสุราเรื้อรัง หรือการให้ยากดภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งจากภาวะภูมิคุ้มกันของตนเองเป็นต้นครับ นอกจากนี้การรักษาตามอาการในภาวะที่มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เช่นการให้ยาลดความดันในผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดโป่งพองที่หลอดอาหาร หรือการผูกรัดเส้นเลือดเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนจากการเลือดออกของเส้นเลือดแตก การให้ยาขับปัสสาวะในผู้ป่วยที่มีภาวะบวม มีภาวะท้องมานคือมีน้ำคั่งอยู่ในช่องท้องเป็นต้น การรักษายังรวมไปถึงการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การลดการรับประทานอาหารเค็ม การหลีกเลี่ยงภาวะติดเชื้อ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันโรคตับแข็งยังเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ มีผู้ป่วยเพียงบางส่วนที่ได้รับการปลูกถ่ายตับ ในกรณีที่โรคเป็นมากแล้ว และผู้ป่วยยังสามารถทนต่อการผ่าตัดใหญ่ได้ครับ ปัจจุบันการศึกษาวิจัยของการรักษาโรคตับแข็งโดย mesenchymal stem cell นั้น มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง ติดตามรับฟังได้ที่รายการหมอโซเชียลมีเรื่องเล่าได้เลยครับ